เดี๋ยววันนี้เราพาไปที่ภูทับเบิกครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการตอนหกโมงนะครับ เดี๋ยวเราไป สี่ร้อย โลถึงภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ไปดูกันว่าเราถึงนู่นกี่โมงครับ ไปครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาลพบุรีไปทางซ้าย เราเลี้ยวขวา
Wow.
อ่าใครจะไปเวียงจันทร์พนมเปญเนปิดอร์นี่ไปได้นะคะ ตรงเข้ามาก็เลี้ยวไปซ้าย
ตอนนี้เราอยู่ที่
ภูทับเบิก
ภูทับเบิกสวยมากกำลังจะขึ้นเนี่ย ยังไม่ได้ขึ้นเลยถึงแล้ว บอกถึงเฉย
ตอนนี้ที่เราวิ่งอยู่นะคะฝนลงเม็ดปล่อยๆนะคะ เรากำลังจะขึ้นทางไปภูทับเบิกค่ะเป็นภูเขา เราเห็นวัดป่าภูทับเบิกแล้ว สุดยอด นี่นะคะเรามาถึงแล้วเซเว่นสุดท้าย ก่อนที่จะขึ้นไปบนภูทับเบิกนะคะ
นี่ก็เป็นเซเว่นทางขึ้นนะฮะภูทับเบิก
โอเคจ้ะ
มากับคันนี้นะฮะเอ
ถูกใช่ไหม
ดี วี หนึ่งร้อยห้าสิบ
ใครเรียนน้อยมากเลย
ก็ฝนตกปล่อยๆด้วยครับ ทางเข้าจะคดเคี้ยวมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่อยๆนะ ค่อยๆไปนะ
โค้งที่หนึ่งจ้า มาเนี่ยครับ เส้นทางที่คดเคี้ยวของเรานะฮะ อีกห้ากิโลเมตร เขื่อนอะไรอ่ะ
ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ยังทำไม่เสร็จนะครับตรงนี้
นี่ต้องเป็นเจ้าถิ่นดิตัวจริงเจ้าถิ่น
ความดันชาวบ้าน
นำหน้าไปเลย <laughs> น่ารักมาก
พี่คนนี้มาก่อนเราตั้งนานแล้ว
ชูสอง ชูสองนิ้วสองคันนี้ใช่ไหมเออใช่ระหว่างทางเราเห็นเขาอยู่ วันนี้สูงมากเลย โอ้ ถอย ได้หรือเปล่า Wow.
คุณพระเจ้าครับไม่ไหวก็ต้องไหวฮะ จังหวะนี้
เก้าสิบเก้าโฟโต้คนถ่ายหายไปไหน
เก้าสิบเก้าขอโทษต้องกลับบ้านก่อนแล้ว เมื่อถึงมุมนี้
แล้วเรามีจะมีรูปไหมเนี่ยวันเนี้ย
มีที่ไหนเขากลับบ้านกันหมด
เหรอ
ถ่ายกันเองเนี่ยแหละ
ดูสูงนะ
ฮะ โอ้หลอนเลย รถรถติดน้อยรถติด รถออกแต่วิ่งไม่ไหว
ตอนนี้นะเริ่มหูอื้อแล้ว
ไม่เนี่ยบิดหมดปอกขับได้ยี่สิบเจ็ดเนี่ยตอนเนี้ย
เออ ค่อยๆไงไม่เป็นไรพอมันขึ้นเนิน
ไปไม่ได้เลยอ่ะ
อันนี้หักขึ้นไปอีกเปล่าต้องระวังนะ อันนี้คือบิดใช่ป่ะแต่ว่ามันอืดใช่ไหม
อะไรนะ
บิดแล้วใช่ไหม
โอ้โห ต้องเพิ่มซีซีแล้วนะครับรถอ่ะโอ้โห เห็นบ้านแล้วท้อใจอยู่ข้างบนนู้นเลยเหรอเนี่ย
อยู่นู่นอ่ะ
โอ้ย
เชื่อไหมแบตจะเต็มแล้ว ดูดิเราขึ้นมานี่แทบจะไม่มีคนเลยนะที่เราขับขึ้นมา
เราจะไปยอดไหนอ่ะ ไม่พอจะไปตรงไหนอะบอกดิ
ไปจนสุดอ่ะ
สูงสุด
อืม หลอนนะ
หมื่นลี้ภูทับเบิก
ที่พักว่างเยอะมากนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นจากฝั่งนู้นเรามาลงฝั่งนี้ โอ้ นี่แบบโดม
ไล่เขาทำอะไร
วิว
ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านพัก ชื่อบ้านไร่สมพรนะครับ
นี่คือที่พักของเรานะคะ เป็นห้องพัดลม แต่พัดลมก็คงจะเย็นแล้วแหละ เพราะเมื่อกี้ออกไปข้างนอกก็เย็น มีโซฟาเบดให้ด้วย แล้วก็เป็นที่นอนวิว เขาหน้าผาลงไป
ถ้าจะดีกว่านี้ก็คือแบบว่า เป็นที่นอนแบบว่านอนปุ๊บ
ไหมจ๊ะ
แล้วแบบไหลลงไปเลย
แล้วก็มีอ่างให้ด้วยนะคะ
ตอนนี้นะครับ อากาศแบบเย็นมากๆ แล้วก็นี่ หัวทับ อื้อหือ แต่วิวสวยๆอืม
กับ เมฆที่กำลังจะมาปะทะหน้าเรา
เมฆกำลังลอยเข้ามาใกล้เราแล้ว เดี๋ยวเราดูว่ามันจะมาแบบมาโดนเราปะแต่มันมาแน่เนี่ยตอนนี้ก็ช่วงเวลาทุ่มกว่าๆนะครับ
<laughs>
บรรยากาศภูทับเบิกยามค่ำคืน ฟ้าใสมากนะครับ ก็เห็นชุมชนแล้วก็เห็นตำแหน่งของหมู่บ้านชัดเจนมากนะ เป็นแนวเส้น อ่า เห็นเส้นเส้นยาวไปนู่นเลย สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ วันที่สองตอนเช้า
โอ้ อืมสวยมาก อืมเป็นตลาด
ถ่ายบัตรด้วย นะ
ไปแล้ว เราจะไปภูหินร่องกล้ากันนะคะ
เอ๊
ต่อไปแล้วไม่ลง พอ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ นี่ ผาพบรัก โอ้โห อย่างกับสวิตเซอร์แลนด์ ดูดิ กว้างมาก ดูดิ โอ้โห เราจะเห็นแบบ ตรงหินแบบตรงเนี้ย มันสวยมากเลยนะ เนี่ย เป็นหินผาแบบยืนมองได้ ผาพบรักนะครับ อยู่ในอุทยาน อ่า เป็นไง สวยไหม เดี๋ยวจะถ่ายจากมุมนี้ อ่า ตอนนี้เรามีไกด์ พี่ไกด์นำเที่ยวด้วย ระวังลื่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ผาหินปุ่มนะครับ แล้วก็เป็นอุทยานที่เคยมีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนะ เป็นสถานที่ของนักรบนะครับ
อันนี้มัน
นี่เป็นร่องน้ำของ
เลี้ยวเรื่อยๆเลย
คุณลุงแล้วจากนี่ไปภูทับเบิกอุทยานของตรงนี้
ธารน้ำน่าจะไหลมาจากทางนี้นะเป็นหินเลย พี่ไกด์เรา
เลี้ยวซ้ายไป
นำเที่ยวอุทยานครับ
เลี้ยวซ้ายไปเลยนะถ้าน้องมาจากภูทับเบิกเนี่ยน้องต้องเลี้ยวซ้ายไป
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
สับปะรดสีนะครับ
อ๋อ
แต่ไม่มีผลนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลงให้ดู
ต้องมาช่วงเดือนกรกฎานะครับ ถึงจะมีสีสวย
ตัวนี้ ตัวนี้ ก็ออกดอกสีม่วงมาเหมือนตัวนี้ แต่ดอกมันจะเยอะกว่าตัวนี้
อืม
แต่อันนี้มัน
อืม
ดอกไม้
พันธุ์เล็กตัวนี้พันธุ์ใหญ่นะครับ เขาเรียกว่าดอกเอ็นอ้า
พันเล็กอันนี้พันใหญ่
เอ็นอาค่ะ
ดอกอะไรนะ
เอ็นอา
ดอกเอ็นอา
เอ็นแล้วก็อา
อ่าแล้วก็มีผลด้วย เอ็นอ้าผลนะครับ แต่ส่วนพันธุ์ใหญ่ตัวนี้ถ้าออกลูกกินได้ ตัวนี้ถ้าพันธุ์ใหญ่นะถ้าออกลูกกินได้
สองโลหก
ถ้า
อ๋อ
นะครับ
ลูกสุกกินได้
ที่เราจะต้องเดินวน
ลูกเท่านี้แหละ แต่ตัวตัวพันธุ์เล็กนี่ กินไม่ได้เพราะว่าลูกมันเล็กเกิน นะ เราตัดไม่ได้นะครับ
ใช่
เป็น
กลัวตรงนี้ค่ะ
เป็น
แนะนำให้ใช้ไกด์นะครับ เพราะว่า
แล้วก็ถ้าน้องมาเที่ยวหน้าสวนเนี่ย
เราจะได้อรรถรส
เขาจะได้แนะนำอ่ะถ้าน้องไม่เหนื่อย
ในการเดินเขา
ใช่ค่ะ
ต้องไปนี่นะครับ
จะแนะนำตลอดทางเลยนะครับ
น้องมาเดือนไหนที่สวนของเราที่กลุ่ม
อืม
ป้ายบอก
นะ
ทางนะครับ มีที่เดียว
เรามาผาชูธงเนี่ยเขาจะไม่ไปหรอก แต่ลุงพาไปผาชูธงใกล้หกร้อยเมตรสิบห้านาทีเอง
อ๋อ เหรอคะ <laughs> เอออันเนี้ยถ้าเรามาเองนะเราก็ไปนู่นอ่ะ
ใช่ไปโน่นโน่นจะเหนื่อยนะครับ
ใช่
เราไปผาชูธงนี่สิบห้านาที จากผาชูธงไปลานหินปุ่มสิบห้านาทีแต่ถ้าเราวนขวานะถึงลานหินปุ่มมีครึ่งชั่วโมงกลับมาผาชูธง
โอ้
ชั่วโมงดู
โอ้ตายละ
โอ้โห
ดีแล้วล่ะค่ะ ที่เอาคุณลุงมา <laughs> นี่ก็เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
ดีมีคุณลุงเป็นไกด์นำทางเรานะ
แต่เขาเขาคิดเนี่ย เขาดูนะตัวนี้เนี่ย ถ้าเขาดูตัวนี้ปุ๊บเขาจะไม่ไปหรอก
โอ้
ไปทางไกลเขาจะไปแค่ลานหินปุ่มกลับ
ลานหินปุ่ม
ตัวนี้จะตัวนี้เนี่ย เราไปตัวนี้เนี่ยตัวนี้ใกล้กว่าตัวนี้เยอะ
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> นี่ผู้นำทางไง
<laughs> ผู้นำทางไปเดี๋ยวเราไปดู
ต้องมีผู้นำทางอ่ะ
เข้าป่า
อ่า
มาอยู่กับคอมมิวนิสต์อยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
อยู่ตรงนี้แหละ
อืม
พวกเอกคาราบาวพวกนี้อยู่นี่หมดแหละ
โอ้เหรอคะ
อาจารย์ใส่สารผู้เจรนานอยู่นี่หมดแหละ
อืมย้ายมันหนีมาอยู่กับคอมมิวนิสต์ที่
อันนี้คือ
ใช่ใช่
นี่
ใช่อันนี้คือความคิดต่างกัน
ตอนสมัย
อ่า
แล้วก็รัฐบาลสมัยนั้นเป็นเผด็จการ
อืม
มันคิดว่าจะไม่เสียเวลาตรงที่เราไม่ได้ใส่แน่เลย
เดินตามร่องน้ำนะครับ เป็นทางลัดนะครับ
กุหลาบขาวกุหลาบพันปี
นี่ตอนนี้เรามาถึงที่ผาชูธงแล้ว
โอ้บ้านลุงอยู่ข้างล่างนิวที่เนี่ยที่เรายืนอยู่อะพิษณุโลก
อ๋อนี่เราอยู่พิษณุโลก
อันนี้คือพิษณุโลกนะฮะตัวอำเภอนครไทยนะครับ
ใช่ อำเภอนครไทย
อืม อยู่นครไทยจังหวัดพิษณุโลก
แต่ถ้าน้อง
ใช่
น้องจะดูเนี่ยอยู่ข้างบนนี่จะเห็นของของเลยเนี่ย
ผาชูธงนะครับ
โอ้ได้ไปสองจังหวัดเลยเหรอ
สามจังหวัดด้วย
สัญลักษณ์ของธงชัยของธรรมชาติ
จังหวัดเลยด้วยถ้าไปขึ้นพนมโลถ้าขึ้นพนมโลก็สามจังหวัด แล้วกับอำเภอลำมะปรางพิษณุโลกเหมือนกัน ล้อตัวนี้เป็นนครไทยนครไทยตัวนี้ถ้าข้ามตัวนี้ไปจะไปชัยปราการ ไปอุตรดิตถ์นะ
อืม
ถ้าเราไปทางขวามือตัวนี้จะไปด่านซ้ายนะฮะ
ค่ะ
จังหวัดเลยนะฮะ
จังหวัดเลย
ถ้าน้องจะถ่ายรูปสวยๆน้องขึ้นบนเลย
อืม
อ่ะ
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ผาชูธงนะครับ โอ้โห
น้องอยู่ข้างนี้นะ
กว้างใหญ่ไพศาลมาก
ถ้าน้องถ่ายคู่เดียวน้องถ่ายก็ได้
เสียงธงปลิวสะบัด ตอนนี้เราอยู่ที่ผาแก่งลาด
ดูนะก็เป็นมะม่วง มะม่วงป่า
มะม่วงขึ้นสูงนะ
โอ้โห
มันจะขึ้นตามหน้าผานะ มะม่วงเยอะ
เนี่ย สมัยก่อนเป็น เป็น
บ้านเราสวยแล้วแต่เริ่มออกดอกนะ
นานะนาขั้น พวกคอมมิวนิสต์สร้าง สวยมาก เป็นทุ่งเฟิร์นนะครับ
อย่างนี้ไม่สวยแล้ว
คนถ่ายต้องยืนบนนี้ ดู เดินเข้าไป สวยมาก คุณลุงแนะนำดีมากนะครับ จุดถ่ายรูปต่างๆที่สวยๆนะ
ไม่เดินไปก่อน
อ้ายนี่คุณลุงเป็นหน่วยรบพิเศษเก่านะ ทหารเก่า อยู่ที่นี่เก่านะครับ หินสวยมาก
สัตว์กินได้เราก็กินได้แต่มัน
คุณลุงเก็บเห็ด
อ๋อ
เราก็มันมันก็กลัว
หินเปราะ
กระได้กระได้สิงหานะปลอกหินตัวนี้
เปราะหิน
มันจะขึ้นมาตัวนี้เลย
ไม่ใช่หินเปราะ
อืม
อย่างนี้เลย
ถ่ายรูป
อ๋อ
มัน
ได้อีก
อ่ามันจะไม่ขึ้นบนหรอกอันนี้คนอยู่ตรงนี้ถ่ายรูปมันสวยเลยเนี่ย
อืม มันจะขึ้น
มันจะมีดอกให้
แล้วตอนนี้ถ่ายได้ไหมคะ
หินเปราะ
ได้ได้
เปราะหิน
มันจะสวยไหมไม่สวยเนาะ
นะ
มันก็แค่นี้ ไป เรื่อง
แต่มันไม่มีดอกก็ไม่สวยนะครับ
อืม
อืม
ต้องมีดอก
นี่ดอก
ถ้าเอาดอกปุ๊บมันตายไป
ตรงนี้จะเป็นดอกตาเหินหวายนะครับ
เดี๋ยวถ้า
ถ้ามาช่วงหน้าหนาว
ไอ้พวกใบไม้ต้นมันก็จะเป็นปุ๋ยของมันอ่ะ
อืม
มันจะเลี้ยงมันก็ไม่นะ
อืม
อ
สัตว์ป่าอะไรจะช่วยื
มีจระเข้
ม
หมดนะครับ
เหมือนจระเข้ครับ
เราที่นี่จะเป็นที่พักฟื้นคนป่วยนะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เช้าเย็นเช้าเย็นก็จะเดินจากตรงนี้มา
ที่นี่สมัยก่อนเป็นที่พักฟื้นคนป่วยนะครับ
มาอยู่ตรงนี้
พักฟื้นอ
พักืฟื้นตรงนี้
ม
ตรงนู้นเป็นโรงพยาบาล
อ่า ถ้าคนที่ปวดหลังก็นอนนอนกิ้งไอ้พวกนี้นวดเอง
นวดใช่ไหมโอ้ใช่ค่ะ
อ๋อ มันจะนวดหลัง <laughs> อ๋อเออใช่ใช่ใช่
จริงจริงจริง
เดินดีๆนะพลอยดูทางนี้นะ
ป้ายเราไม่ถึงใกล้จะถึงร้อยสองหินทีตะ
เย็นมากเลยครับ ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างเย็นแล้วก็ชื้นนะ แล้วก็โหมีป่าแบบสูง เดินตามคุณลุงไกด์
แต่ละที่เนี่ย
หินก้อนนี้ตั้งนี่
ไม่เหมือนกัน
ผาหินกบคือเป็นกบ อ้าปากอยู่ ไหมเดี๋ยวถ้าทางนี้เห็นเลย รูปกบอ้าปาก อืม เท่มาก ก็หลังจากที่ เดิน ป่ามาเมื่อสักครู่นี้
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมาก เราตัดสินใจถูกที่เอาไกด์ไปนะคะ คุณลุงก็น่ารักมากเลย ก็พาเราอะไปจุดที่มันเดินง่ายก่อนแล้วก็ได้ถ่ายรูปก่อน
อืม
ไม่นั้นมันจะเหนื่อยไง
ใช่
พอเรามากัดถ่ายรูปไอ้จุดที่มันเหนื่อยแล้วหน้าตาเราก็จะแบบอืม
แนะนำ อืม คุณลุงแนะนำดีมากนะครับ แต่อยากให้ทาแบบพวกซอฟต์เพลไว้หน่อย พอผึ้งเดินตามตัว <laughs> ตลอดเลย ผึ้งตอมน้ำหวานอะ มันลุงบอกว่ามันชอบกลิ่นเค็มครับ มันชอบกลิ่นเค็ม
มันตอมหน่อไม้
ใช่ มันชอบตอมดอกไม้ แล้วมันก็จะมาตอมเรา
ตอมหน่อไม้
ดอกไม้
ดอกไม้หรือหน่อไม้
ผมพูดไม่ชัด
อ๋อ เออ อ๋อตอมหน่อไม้เหรอ
ผมอะเข้าใจว่ามันเค็ม หน่อไม้มันเค็มไง ก็เลยมาตอมเรา
เออ
จริงๆไม่ใช่ คุณลุงเขา เหมือนเป็น พูดไม่ชัด เขาก็เลยบอกว่า
อืม
ดอกไม้ มาตอมดอกไม้ แล้วก็เลยมาตอมเรา
อืม
อืม แต่โดยรวมก็คือ ดีมาก สวยมาก แล้วก็ คุ้ม
ใช่ค่ะก็
หายเหนื่อย
ไกด์อ่ะเขาไม่ได้ fix นะคะว่า เราจะต้องให้เขาเท่าไหร่แล้วแต่เราเลย
ใช่
อืมเพราะว่าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่แต่ว่าเขาอะชำนาญการเรื่องการเพราะเขาอยู่นี่มาเป็น
เท่าไหร่ก็ได้ เขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ สิบปีละ
เออใช่เป็นหน่วยรบพิเศษด้วยไง
แต่ว่า เขาเป็นหน่วยรบพิเศษที่นี่ก็คือเหมือนเป็นทหารเก่านะครับ ของที่นี่แล้วก็
อีกอย่างหนึ่งเราได้รู้
หกสิบกว่าปีเนาะลุงแกอายุเยอะมากแล้ว
ใช่ ประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่รู้ประวัติศาสตร์ที่แบบว่าค่ายตั้งทหารตรงไหนตรงนี้
คอมมิวนิสต์
ตรงนี้ เอ่อ อยู่ตรงไหน เคยเดินไปภูทับเบิกไปเส้นทางนี้ ตรงนี้เป็นนาข้าว ตรงนี้เป็นพยาบาลสถานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เขาจะบอกหมดเลยครับ ไกด์แนะนำดีมาก สุดยอด
อันเนี้ยคือเหมือนเรา
เขาชื่อคุณลุงประเชิญนะ
เผชิญ
ชื่อคุณลุงประเชิญมาเจอกับคุณลุงประเชิญได้เลยนี่น่ารักมากสุดๆสุดๆ
อืม
โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ นี่ล่องกล้าฮันแนว อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า บรรยากาศแบบ สวยมากนะครับข้างล่าง แต่เราไว้มาแค่นี้ เราต้องไปต่อไป นี่เราอยู่ที่เขาค้อนะครับตลาด เลยมอนซอนแก้ว ไป ร้านแบบฟินมาก
เย็นๆก็มีนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนซ่อนแก้วนะครับ กาแฟชมวิวภูเขา สวยมากสวยสวย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ม่อนซ่อนแก้วค่ะ
ร้านกาแฟคอฟฟี่ วิวธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ วิวหลักล้าน พาโนรามา บรรยากาศสวย วิวดีมาก นอนไป
โอ้นอน
ไม่มีปัญหาอะไรนอนไปไปจ้า
<laughs>
บ๊ายบายนะ นอนแต่เช้าแล้ววันนี้
อืม
มา นอนไปจะได้หายบายใจ
แม่งหลับไม่ลืมเลยนะตาเนี่ย
จบพุงด้วย จบพุงด้วยเช้าจบพุง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมีนิสัยเหมือนแมวเลย โอ้โห
อ้าว
ใช่ ตอนนี้เวลาเอ่อกี่โมงเนี่ย
โมงห้าสิบห้า
หกโมงห้าสิบห้า มืดแล้วข้างนอกมืดแล้ว ขับมาตั้งแต่บ่ายสาม ออกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้ทุ่มครึ่ง เอ้ยอะไรนะจะทุ่มหนึ่ง
ใช่
ก็ยังอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เหมือนเดิม
ตามหลอกหลอนอยู่
<laughs> ยังตามหลอกหลอนอยู่เหมือนเดิมคืออันนี้อยู่ที่ ปลายทางเข้าสระบุรีนะครับผม อ่า อยู่ถนนเส้นที่หนึ่งแล้ว นะครับ บนถนน หมายเลขหนึ่งนะฮะ เอาละเราก็จะขับตรงไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาเข้า ธัญญะนะ ตรงไปเนี่ยแล้วเข้าธัญญะ เดี๋ยวเข้าปทุมเลย โอเค เราก็ไปถึงสมุทรปราการนะครับผมตอนนี้เราก็ อยู่กันที่จังหวัด
สมุทรปราการ
สมุทรปราการตอน
ห้าทุ่มห้าสิบแปด
ห้าทุ่มห้าสิบแปดนะฮะถึงบ้านเราแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ระยะทางไปสามร้อยเก้าสิบแปดกิโล สุดยอด แล้วเราเจอกันครับ